ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไฮอินเวอร์เตอร์ตัวสีเงินรุ่น หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดสงขลาเป็นลูกค้าเก่านะเคยส่งมาซ่อมครั้งหนึ่ง เคยส่งรุ่น หนึ่งพัน วัตต์มาซ่อมแต่ นานแล้วนะฮะเมื่อสี่ปีที่แล้ว นะครับ เมื่อราวๆสี่ปีที่แล้วเคยส่งรุ่น หนึ่งพัน วัตต์มาซ่อมนะครับ อ่าวันนี้ส่ง รุ่น หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์มาซ่อมด้วยอาการคือเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ เบื้องต้นผมได้ทำการตรวจเช็คแล้ว ขั้ว DC บวกลบมันช็อตถึงกัน ก็แสดงว่า ภาค DC to DC Converter น่าจะช็อตนะครับน่าจะมี มอสเฟต ช็อต อ่ะ ก็ เดี๋ยวมาแกะซ่อมกันเลย สภาพภายในตัวเครื่องก็ ดูจากสภาพแล้วฝุ่น ฝุ่นไม่ไม่มีเลยเนาะหรือว่าลูกค้าอาจจะทำความสะอาดแล้วหรือเปล่าแต่ว่าดูจากร่องรอยแล้วไม่ค่อยมีฝุ่นเนาะ บอร์ดบอร์ดยัง เลี่ยมๆเลยนะครับ แต่ว่ามันมันมีเศษซากมดด้วยนะ ไม่รู้ว่ามด น่าจะเข้า แต่ไม่รู้เยอะแค่ไหนอันนี้ลูกค้าน่าจะทำความสะอาดแล้วเนี่ย มันมีมดเกาะอยู่บริเวณขาไดโอดด้วย อ่าอันนี้ก็สันนิษฐานว่ามดน่าจะเข้าด้วย แต่ว่าเครื่องมันช็อตอยู่ทางฝั่ง converter นะไม่มั่นใจว่าไอ้ลูกค้าซื้อมาใช้นานแค่ไหนแล้วมันเป็นล็อตที่มีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะตัวบอร์ดออกมาทำการตรวจเช็คดูเนาะ ครับก็ถอดบอร์ดมา ทำการวัด มอสเฟต เนาะทั้งสิบตัว เท่าที่วัดดูเนี่ย เหมือน มอสเฟต ทั้งสิบตัวไม่ช็อตนะ เหมือนนะเพราะว่ายังไม่ชัวร์มัน อยู่ในวงจรเนาะแต่วัดแล้ว มันเหมือนจะไม่ช็อตนะครับ ตัวที่น่าสงสัยเนี่ยก็จะเป็น capacitor มันมี capacitor หนึ่งตัวที่ที่บวมนะครับ ตัวนี้เนาะ ส่วนตัวอื่น ตัวนี้ตัว สองตัวนี้ไม่บวม ตัวนี้ ตัวนี้ก็บวมหน่อยๆนะครับ ตัวนี้บวมเยอะ ไม่แน่ใจว่า capacitor มันช็อตหรือเปล่า เดี๋ยวต้องถอด capacitor ตัวที่บวมออกก่อน นะครับ นะครับ ตอนนี้ถอด capacitor ตัวที่บวม ออกนะ ตัวที่น่าสงสัยนะที่มันบวมนะครับ แล้วตัวนี้ก็บวมหน่อยๆ ก็เลยถอดออกทั้งสองตัว นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ อันนี้ตัวที่บวมนะ ส่วน ไอ้ตัวเนี้ย บวมหน่อยนึง อ่าเดี๋ยวผมวัดค่าให้ดู นี่นะฮะ มันไม่มีความจุเหลือเลยนะครับ เหลือความจุอยู่ ยี่สิบสี่ นาโนฟารัด อ่ะอันนี้วัดได้ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด นาโนฟารัดนะ ไม่มีความจุเหลือเลยนะครับ ตัวนี้ ความจุอยู่ที่ สองพันสองร้อย ไมโครนะ ส่วนในตัวที่บวมเนี่ย วัดได้อยู่ที่ ห้าร้อย กว่า ห้าร้อย กว่าๆนะครับ ตอนนี้ถอดออกมาสองตัวแล้ว แต่เครื่องยังช็อตอยู่ เครื่องยังช็อตอยู่นะครับ อีกสองตัวจะต้องถอดออกด้วย เดี๋ยวถอดออกมาวัดด้วยผมว่า capacitor มันน่าจะเสื่อมเนาะ ดูจากสภาพภายนอกไม่ได้นะ ดูอันเนี้ยว่ามันไม่บวม แต่ว่ามันอาจจะความจุมันอาจจะ ไม่ไม่เหลือแล้วก็ได้ หรือว่ามันอาจจะช็อตก็ได้ นะครับ ขนาดตัวนี้ อ่า ตัวเนี้ยมันบวมแค่ ดูแล้วผิวเผินเหมือนไม่บวมนะ แต่เอามือลูบเนี่ยเหมือนจะบวมหน่อยนึง แต่ความจุไม่เหลือเลย ครับ ก็เดี๋ยวผมถอดอีกสองตัวนะ ยังไม่รู้นะว่า MOSFET ช็อตหรือเปล่า แต่ตอนนี้เครื่องยังช็อตอยู่ ผมก็มุ่งประเด็นไปที่ capa ว่า capa มันช็อต แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะเป็นที่ MOSFET นะครับ เดี๋ยวถอด capa อีกสองตัวก่อน นะครับ ก็ ถอด capacitor ออกทั้งหมดแล้วนะฮะ ออกทุกตัวแล้ว ตอนนี้ผมวัด ที่ขั้ว DC input เครื่องไม่ช็อตแล้วนะครับ อ่า เครื่องไม่ช็อตแล้ว อ่า ส่วน capa ตัวนี้นะครับ capa ตัวนี้ตัวปัญหา capa ตัวนี้ช็อต ไม่บวมนะ ดูจากสภาพภายนอกแล้วไม่บวมนะครับ แต่ช็อต ส่วนตัวนี้ ที่ถอดมาทีหลังเนี่ยนะ ตัวนี้ก็ไม่บวมนะ แต่ว่าความจุ เหลือความจุอยู่ แปดสิบสอง แปดสิบสองจุดเก้า นาโนฟารัดนะครับ ก็ความจุไม่เหลือเลย คาปาทั้งสี่ตัวนะครับ เสื่อมสภาพเนาะ บางทีเราดูแต่ สภาพภายนอกเนี่ยมันยังเหมือนว่ามันไม่บวมยังดีอยู่ แต่ พอวัดแล้ว ความจุไม่เหลือเลยนะฮะ ไม่เหลือเลยนะครับ อ่า ก็เป็นที่ capacitor ช็อตนะ เดี๋ยวผม capa ที่ผมจะเปลี่ยน ใส่เข้าไป อ่า เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้ตัวมันจะเล็กกว่าของเดิมนะ แต่ความจุเท่ากัน สองพันสองร้อย ไมโครเหมือนกัน อันนี้เป็นแบบชนิด low อี เอส อาร์ นะครับ ใช้กับความถี่สูงโดยเฉพาะ เดี๋ยวผมวัดความจุให้ดูนะครับ ตัวนี้ความจุจะ เกินสเปคด้วยนะครับ ที่ที่ผมซื้อมาเปลี่ยนไว้เปลี่ยนให้ลูกค้าเนาะ เดี๋ยวนะ เครื่องวัดผมแบตจะหมดแล้ว ออกรวนๆแล้ว ขอขอขออีกทีนึงเนาะ สลับสายหน่อย วัดที่สายหนึ่งกับสามแต่มันขึ้น สองกับสามเอ๊ะเครื่องวัดผมน่าจะ แบตมันจะหมด พอแบตมันใกล้จะหมดเนี่ยมันจะเพี้ยนเพี้ยนเนาะเดี๋ยวลองลองตัวใหม่ ใช้สายหนึ่งกับสายสามแต่ว่าไปขึ้นโชว์ที่สายสองกับสายสามเฉย อีกทีหนึ่ง อ่ะ วัดได้อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้า ไมโครฟารัด ในตัวเครื่องวัดวัด จริงๆค่า อี เอส อาร์ มันจะต่ำมากนะ แต่ว่ามันเริ่มเพี้ยนแล้ว ผมไม่ได้ชาร์จแบตมัน เดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้วัดได้ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ไมโคร ผมว่าเพื่อไอตัวเครื่องวัดมันมันมันน่าจะเพี้ยนเพี้ยนแล้วแหละ แบตเตอรี่มันใกล้จะหมด เพราะว่าเวลามันวัดเนี่ยมันต้องเอาไฟจ่ายเข้าไปชาร์จประจุเข้าไปในตัว capa ทีนี้แบตเตอรี่มันเหลือมันอ่อนเนี่ยมันเหลือแค่ สามจุดสี่ โวลต์ มันน่าจะวัดจะไม่ค่อยตรงนะครับ ผมไม่ได้ชาร์จแบตมัน จริงๆแล้วตัวเนี้ยเอ capa เนี่ยผมลองลองวัดดูที่ผมซื้อมาทุกตัวนะ มันจะอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย ไมโครฟารัดนะครับ ใกล้ๆเคียงกันทุกตัวอ่าค่า อี อาร์ ค่อนข้างต่ำอยู่ประมาณ ศูนย์ ระดับ ศูนย์ โอห์มเนาะ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะ เท่าเท่าที่เคยวัดนะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เครื่องวัดมันมันออกจะรวนๆ ก็เลยวัดแล้วค่าออกมาเพี้ยนๆนะฮะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจากการเปลี่ยน capacitor นะครับ ทั้งสี่ตัว แล้วเดี๋ยวมาทดลองเครื่องดูนะครับ ครับ ก็จัดการเปลี่ยน capacitor ทั้งสี่ตัวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ประกอบตัวบอร์ดกลับเข้าที่นะครับ พร้อมที่จะทดสอบนะครับ เดี๋ยวทำการทดสอบเบื้องต้นดูก่อน โดยป้อนแรงดัน DC ที่ สี่สิบสอง โวลต์ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ ถ้าตัวเครื่องทำงานได้ปกติ จะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อย วัตต์ เริ่ม run แล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ หนึ่งร้อยสาม วัตต์นะครับ แสดงว่าเครื่องทำงานได้ปกตินะอ่านี่นะฮะ ได้อยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อย วัตต์ ที่กระแส สาม แอมป์ อ่า limit ไว้ สาม แอมป์นะครับ เครื่องทำงานได้ปกติ พัดลม อันนี้มันเป็น อ่า เป็นล็อตใหม่หรือว่าเป็นเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ย เครื่องจะ run จะร้อนหรือไม่ร้อน หรือว่าจะ run หรือไม่ run ก็แล้วแต่นะครับ พอเปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมมันจะหมุนเลย หมุนด้วยรอบต่ำๆนะครับ แต่ว่าถ้าเครื่องร้อน อ่า มันก็จะทำงานรอบจัด เนี่ยนะครับ ผมเอาแรงจี้ที่ตัวเซ็นเซอร์นี่ฮะ พอตัวเซ็นเซอร์มันได้รับความร้อนหรือว่าตัวเครื่องมีอุณหภูมิสูงขึ้น พัดลมมันก็จะเร่งรอบนะครับ แต่ว่าถ้าอุณหภูมิปกติเนี่ยพัดลมมันจะหมุนรอบต่ำๆเลย ก็ก็ถือว่าดีนะนะครับ มันก็เป็นการระบายความร้อนด้วยรอบต่ำๆนะครับ ไม่ต้องมีความร้อนสะสมจนสูงถึงค่อยทำงานเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยว test ที่กำลังวัตต์สูงๆ สิบแปด แอมป์ ต้องได้อยู่ที่ราวๆหกร้อยวัตต์นะครับ ถึงจะถือว่าปกติ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ หกร้อยสิบเจ็ดวัตต์นะครับ อ่า เท่าที่เห็นสูงสุดคือ หกร้อยสิบเจ็ด วัตต์นะ ตอนนี้ อ่า ปรับเข้าสู่แรงดัน วี เอ็ม พี แล้ว อยู่ประมาณ ห้าร้อย วัตต์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ พีคสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสิบเจ็ด วัตต์ ก็เครื่องทำงานได้ปกตินะครับ อ่ะ ก็สรุปนะครับ ผลการซ่อมสำหรับเครื่องนี้นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ตัวสีเงิน ของลูกค้าจากจังหวัดสงขลา อ่า ตัวเครื่องนะครับ มีการเปิดไม่ติดนะ ตัวเช็คในเบื้องต้นเนี่ย มีการช็อตอยู่ที่ขั้ว ดี ซี input นะ ขั้ว ดี ซี input ช็อตถึงกันนะครับ ตอนแรกคาดว่า มอสเฟต ในวงจร converter น่าจะช็อต พอแกะออกมาตรวจเช็คปรากฏว่า เช็ค มอสเฟต แล้ว มอสเฟต ไม่ช็อต นะครับ มันมี capacitor บวมอยู่หนึ่งตัว ก็เลยสงสัยว่ามันน่าจะเป็นที่ capacitor นะครับ ก็จากการถอด capacitor ออก ตอนแรกถอดออกแค่สองตัว ก็ยังช็อตอยู่นะครับ ก็เลยถอดไอ้สองตัวที่เหลือออกมาวัด ปรากฏว่า ในในหนึ่งในสองตัวที่เหลือเนี่ย ไม่รู้ตัวใด ไม่รู้ตำแหน่งนี้และตำแหน่งนี้นะมันช็อตอยู่ นะครับ แล้วก็ capacitor ตัวที่ มันไม่บวมเนี่ยนะครับ มันก็เสื่อมสภาพจนไม่เหลือความจุแล้วนะ เห็นสภาพแบบ คือสภาพภายนอกอาจจะยังดีอยู่ แต่ว่า มันเสื่อมจนไม่ไม่มีความจุเหลือให้เก็บไฟได้แล้วนะครับ ก็จัดการเปลี่ยน capacitor ใหม่ทั้งสี่ตัว นะ ตัวเครื่องก็ กลับมาทำงานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ